นี้เข้าใจไหมลูกเพิ่มความอ่อนช้อยเพิ่มเขาเรียกว่าเทคนิค เวลาเราเอียงเราอะไรเนี่ยเราต้องไปให้หมดไปพร้อมกันทั้งหมด ทั้งมือทั้งตัวทั้งหัวทั้งขาทั้งอะไรเนี่ยเราต้องเอียงให้ได้องศาด้วยกันหมด
เออมันอัน นั้นดอกมันเข้ามันบอก ไปดอก
บ่เป็นหยัง สิมาทายเพิ่นทุก2 เดือนสิพาธิดาลาวกลับมาสิมาทายทุก2 เดือน จะสร้างไปด้วยกันเนี่ย
ว่าที่นางเอก
สร้างน้องไปด้วย
ว่าที่นักแสดง
ว่าที่นักแสดง
ว่าที่นางเอก
ที่สร้างไปทั้งหมดครับธิดาลาว
เฮ้ยพี่นางเอกนางเอกพี่
เอาอันนั้นเป็นนักร้องเลย อันนั้นอยากเป็นนักร้องแล้วอยากเป็นนางเอก
นางเอก
แบ่งทุกคน
อีกโอ
เป็นเบิร์ดสอ้งคน
ย
แบ่งให้ทุกคนกิน
นั่งอยู่นี่ลูก นั่งอยู่
บักไอ้คือบ่สาดน้ำปูนี่อีกเนี่ยเอาขนมซะลงนี่กินน้ำกันนั่นเดี๋ยวสาดมาได้ไหมใส่สาดน่ะ เอามา
บักส้มก็ได้มาเนี่ยเอาบักกอก
นี่มากรอกน้ำนี่เห็นไหมนี่
ปานเปลือกคนว้าวมากอกน้ำ
สาดเปลือกก็กิน
เอาไปกินอยู่ไทยไหม
เขาคือไทย
โอ้ยอยู่ไทยบ่อึดลูก
โอ้อยู่ไทยไม่ไกลเกินกว่าเนาะ
ไปซื้อเอาไหม
นี่มากินนี่
อ่า
ไปอะไรได้
โอ้โลโต
สาดอยู่ใช้ละ
เอาแบ่งเพื่อนกินสิขนมนะ
เอา เดี๋ยวคนรอสาดดู
บ่
เอามาปูแล้วก็เอาขนมกินกัน
มือเลยนะพัน ถือเอามาปลูกนะ นี่นี่นี่ถือนี่พัน นี่นี่เออนี่ล่ะถือนี่นะปัจจุบัน เอาใส่สาดนะ
ฝากน้องธิดาลาวในช่องคนเลาะเบิ่งลาวเลยเด้อครับ ฝาก ให้กำลังใจน้องธิดาลาวนำแน่
เปิดปูอยู่พุ่นปูแล้วบ่
คันเห็น เลาะเบิ่งลาวไปทางใดกัน พี่น้องเข้าไป
เออฮะละฮะละฮะละ
กดติดตามเราคันทาพี่น้องฮักธิดาลาวเด้
ดึงมาอีกก็ได้
นะครับคันฮักธิดาลาวนี่คันกดเข้าไปช่องเลาะเบิ่งลาวสิเห็นน้องธิดาลาวทันทีเลย นะครับคล้ายๆกับเดียวกันก็ช่องผู้บ่าวผู้ล่ะครับแบบเดียวกัน
นั่ง
ก็ฝากพี่น้องเบิ่งนำแน่ แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามน้องธิดาลาวนำเอาไปส่วนลูกขนมไปแบ่งมือกินเด้อ
จะนั่งนี่
<coughs> เอากินขนมกันลูก
ไปนั่งที่
พากันนั่งร่มกินขนมไป
เธอปกิจีมัน
เลือกเอาเลยใครอยากกินอะไร ไป เรียกน้องออกมาลูกเรียกน้องมาทุกคนมา ออกมาออกมาออกมา
ธิดาลาวก็สวัสดีเลาะเบิ่งลาวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ จะกินก่อนหมูแล้วค่ะ
จะกินก่อนหมู
ไปกินขนมลูกน่ะน้องคนนั้นน่ะชื่ออะไร น้องอะไร
จ๋า
น้องจ๋ามาลูกมากินขนมเร็ว
ออกมาได้ไหมนางจ๋า
เจ๊
มา กินขนม
เอาด้วยไหมคะ อ้าวจับอ้าว
คลิปเหลือ
เขาไปกินมาย้ายกันเลยขนาดเลยนะคะ ไปสิเอา
นี่แต่อยู่ประเทศลาวติดมือเลย ทุกคน มันยังไม่ใช่ประเทศลาวประเทศอะไร
ขนมคนละอันลูกคนละอัน
เนี่ยเราอยู่กับพ่อโลก
กินด้วยกัน
แต่ว่าตัวเองเป็นคนขนาดเมื่อคืนมาคุยกัน ว่าให้หยุดยิงคนไทยก็หยุดยิงแต่ตอนตี 5มันยิงก่อน 2-1 ยิงก่อน ตอนนี้ถามเล่าว่าที่ลูก
ต้องมีแบ่งให้พ่อใช่ไหม
ก็ถามเล่า
ประตู
เราไปที่บ้านญาติมี เรียนน้องท่านไป
น่าจะขู่แล้วล่ะ
คนเลย
นั่น
จับได้ที่คน
เดี๋ยวเอา
ตัวเองเหลือไหมน่ะ
มาประมาณได้ที่คนเลย
อะ
สามอันค่ะ
ตัวเองกินอะไร
กิน
กินห่อมัน
กินได้กินหัวแล้ว
แบ่งกันกินลูก
ก็ได้สี่ก็ได้สี่ก็ได้สี่
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อพาถ่ายคลิป
อ่า
ก็ได้สี่
เรื่องราวของเด็ก
ไม่ ไปอยู่ยังพุ่นมักตากฝนบ่ ใหญ่ลงไปดำหน้าไปกันมักตากฝนคนนั้น โอ้ย ไปนั่งในห้องหมดไปยืนตากฝนเว้ย
ๆนมถาเฮา <laughs>
แต่บอ แต่บอ
จะเติมค่ะ
บ่ ใบบงเลยบ่ได้กินขนมน้ำหมูใบบง
<laughs> ใบวงอะไรวะบู มันใบไทย
โอ้ใบไทย
เหรอ
โอ้เนาะ พ่อบ่หัวเนาะพ่อบ้านบ้านมันใบบงเนาะ แซ่บบ่
แจ๊บ
แซ่บ
แจ๊บ
ไปผู้เดียวเจ้าว่าสิให้บ่เจ้าบ่
ฮะ
ยันให้อยากมาบ่บ่ให้บ่
บ่นี่แต่มันสิดีใจ
มีคนโชว์นะครับ มีคนโชว์ฮะบ่ให้ว่า
รู้ไปรู้ก็ไม่ได้สอนนี่ล่ะ
คือเขาเก่ง คือเขาเป็น ทักษะการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาฝึกไปดีแล้ว แต่เขาไปเพิ่มเติมวิธี ทักษะการใช้ชีวิตของเขาเขาฝึกไปดีแล้ว
แซ่บไหมคะ
แซ่บ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดเป็น
แซ่บเติบ
เฮ็ดงานก็เฮ็ดเป็น
แซ่บ
วิธีอยากวิธีกินอยู่ง่ายกินง่ายเป็น
<laughs>
เพียงแค่ว่าไปอยู่บนก็เพิ่ม เติมวิธีการใช้ชีวิต จากคนหมู่มากคนเมืองไปที่เข้าไป ที่สามเบิ่งแล้ว
โอ้ยตกมาอีกแล้ว
อะไรนะ
นม
นมเลยน้ำผลไม้ไม่ใช่ป่ะ
น้ำมะเก้งค่ะ
น้ำมะเกี้ยง
นี่ก็น้ำค่ะ
น้ำมะเกี้ยง
นี่ น้ำเก่ง น้ำมาเก่งกูด
ทุก2 เดือน
น้ำเก่ง
ถ้าพ่อภูมา หนูต้องมาถ่ายคลิปด้วยโอเคไหม แล้วจะสร้างไปด้วยกัน
เบิ้ลเลยค่ะลูกกระโดดน้อย
สร้างให้คู่ธิดาลาวถ้าเผื่อว่ามันดังก็ดังไปด้วยกัน โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคมากๆเติบเลยค่ะ
ไม่จำเป็นว่าใครจะอนุญาตไม่อนุญาตไม่เป็นไร
น้องคือส้ม
แต่พ่อจะมานี่
เบิ้ล
ทุก2 เดือนจะมานี่แล้วมาทำที่นี่
2 เดือน
ทุก2 เดือน
ผลไม้
อันนี้มียังนี่น้ำมะเกี้ยงคือกันบ่เนี่ย <laughs>
น้ำเก่ง
น้ำมะเกี้ยง
ธรรมดาเด็กหน่อย
ภาษาผู้ไทย
เด็กหน่อยบ่ดื้อมันก็เป็นเด็กหน่อยโปลิโอท่านตัว น้ำลายเฮ้ยดีเด็กนี่เนาะ
แต่เด็ก
เสียงโทรทัศน์เขาว่าล่ะคุณแล้ว
เอาไปใส่
เปรี้ยว
อืม
แต่ว่า
แซ่บบ่
หูว่า
เปรี้ยว
เข้าส่งเสริมช่วยกัน ผมคิดมาหลาย
เจ็บเหรอ เจ็บ
ว่าแล้ว นิสัยผมเนี่ยให้ฮักให้กอด
เดี๋ยวต้องแซ่บ
แล้วเข้มแข็ง
หน้าคอย เดินเราแค่เราได้
การให้ฮักให้กอดไปเนี่ยเรียกให้เขาอ่อนแอ ช่วยเหลือตัวเองบ่เป็น